ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ เป็นไอเทมที่ขายดีมากๆของที่ร้านของเรานะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะฮาฟวิกครึ่งหัว รุ่นนี้สวยมากๆนะคะ เป็นผมตรงยาวธรรมชาติเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามัดจุกเล็กๆตรงกลางนะคะ ผมข้างหลังนะคะ มัดพับเก็บได้เลยนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ผมสั้นใช้กิ๊บดำเสียบด้านข้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีกิ๊บเสียบตรงนี้นะคะฮาฟวิกครึ่งหัวมีกิ๊บป๊อกแป๊กทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีกิ๊บเสียบท้ายทอยนะคะ ท้ายทอยให้เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ และมีนะคะสายพยุงตัวนี้ให้กระชับหัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีช่องให้ปรับนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นฮาฟวิกครึ่งหัวผมตรงยาวธรรมชาติเลยนะคะ เส้นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสียบตรงกลางเสร็จมาเสียบด้านข้างทั้งสองฝั่ง ดึงลงมาให้สุดเลย แล้วก็เอากิ๊บตรงท้ายทอยเสียบเข้าไปตรงผมปมที่เรามัดนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ผมสั้นนะคะ ก็ใช้ ผมจริงนะคะ ยัดเข้าไปตรงในส่วนของฮาฟวิกได้เลยนะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบ feel ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นผมตรงยาวธรรมชาตินะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความหนานุ่มมากๆเลยที่ร้านของเราฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ ทรงนี้คือหนามากๆนะคะ หนา สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ถามว่าหนักไหมล้างหัวไหมร้อนไหม ไม่ล้างหัวไม่ร้อนนะคะ ใส่สบายมากๆนะคะ และแน่นมากๆ เพราะว่าเขามีกิ๊บด้านข้างให้นะคะ สอง สองตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดในระหว่างวันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยในการใส่ฮาฟวิกในส่วนของลูกค้าที่กังวลเรื่องรอยต่อก็สามารถใช้อ c เซสซอรี่เครื่องประดับได้เลยนะคะ หรือจะยกผมจริงเราบังได้เลยนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือจะยกผมข้างหน้าขึ้นบังแบบนี้ได้เลยนะคะ ตกแต่งทรงเพิ่มเติมได้หลายแบบนะคะ ลองทำดูได้นะคะ อ่ะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่น ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ความยาว หกสิบ เซนติเมตรนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรี มีสีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลแดงโค้กคือแม่ค้าใส่นะคะ มันจะคล้ายสีผมแม่ค้ามากที่สุดแล้ว แล้วก็สีน้ำตาลทองนะคะ เลือกสีไหนก็ได้ที่คล้ายคลึงกับสีผมจริงเราให้มากที่สุดนะคะ นี่สามารถเห็นผมจริงด้านหน้านิดนึง เพราะฉะนั้นมันเนียนมากๆนะคะ ไม่มีใครดูออกแน่นอนนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ ไหมทนความร้อนห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ